นกแต่ละตัวมันก็มีหน้าที่ของมันที่จะช่วยธรรมชาติไว้ครับ เหมือนนกเป็นตัวที่ทำให้เรารู้จักธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ อยากให้ช่วยดูแลธรรมชาติ อย่าให้มันหายไปเลยครับ เพราะว่ามันยังสำคัญต่อเราอยู่ครับ ผมชื่อเด็กชายมาวิน พงศ์ประยูรนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันทราย ตำบลหนองหาน ผมชอบดูนกครับ อ๋อ นกที่ชอบเป็นพิเศษก็จะมีพวกนกเงือกครับ เป็นนกตัวใหญ่ๆ ตัวสีดำๆครับ แล้วก็ปาก ปากก็จะยาวๆ กว้างๆหน่อย ก็จะ จะอยู่ในป่าครับ ที่ชอบคือมันรักครอบครัวครับ คือมันจะเลือก อ่า ตัวเมียตัวเดียวครับ ในโลกตอนนี้ก็มี เก้าพัน กว่าชนิดแล้วครับ ส่วนในประเทศไทยเรามีประมาณ หนึ่งพัน ชนิดครับ ที่เห็นมาแล้วไปนับดูเห็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชนิดครับ แต่ที่รู้จักนี่ก็น่าจะเยอะกว่านี้ครับ ที่เริ่มดูนกนะครับ คือแม่ไปเห็นว่ามันมีกิจกรรมไปนับนกปิจริวนะครับ ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ แล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอะไร ก็เลย มาลองไปดูก็ได้ ก็เลยลองไปดู
แล้วหลังจากนั้นมาก็คือไปถามลูกว่าเออสนุกไหมเขาก็เหมือนแบบตอนนั้นก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้สนุกมากแต่ก็เขาเขารู้สึกว่าเขาสนใจอยากจะรู้ชื่อนกก็เลยกลับไปกลับไปแล้วก็ไปอ่านหนังสือเตรียมตัวเอ๊ะคือเหมือนศึกษาเรื่องเรื่องนกอะค่ะหลังจากนั้นมาก็สังเกตลูกว่าเขาเขาชอบการดูนกแล้วก็สนใจเรื่องนกอะค่ะก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่สองปีที่แล้วค่ะ
ก็พอ พอเราดูนกมาได้สักพักหนึ่งครับ เราก็มีกล้องดูนกเป็นของตัวเองนะครับ ก็จะเอากล้องดูนกครับ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปครับ เพราะอยากจะบันทึกนกว่าเราเคยเห็นนกตัวนี้แล้วอย่างเงี้ยครับ จริงแล้วนกเนี่ยครับ เวลาเราไปดูบางตัวเนี่ยครับ มัน มันก็ขี้อายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็ได้ เราก็จะได้เหมือนได้ฝึกอดทนดูนะครับ แบบรอนกเหมือนกันครับ แล้วก็มันก็เหมือนมีความสุขครับ เวลามันอยู่มันในพอเรารอแล้วมันก็โผล่มาให้เราเห็น เราก็ดีใจ เพราะเราอยากเห็นนกตัวนี้อย่างเงี้ยครับ ทางชมรมอนุรักษ์นกนะครับ ก็จะมีจัด Bird Walk ทุกเดือนครับ ครั้งนี้ครับมันจะเป็นนกที่อยู่ในทุ่งครับ มันจะไม่เหมือนในเมืองจะมีนกที่สวยกว่า ก็เลยค่อยๆชอบดูนกตั้งแต่นั้นมาครับ
คือเราเห็นหลายๆอย่างเรื่องการจดบันทึกเองด้วย ก็คือจะจด จากที่เด็กที่ไม่ไม่ค่อยได้จดอะไรก็กลายเป็นชอบช่างจดช่างสังเกต การวาดรูปเขาก็ พัฒนาคือเหมือนแบบอยากวาดรูปให้สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หลายอย่างมากๆ
ก็อยากให้นกแบบว่าอยู่ไปเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ายิ่ง นกนกเนี่ยก็จะมีหลายตัวที่มันช่วยอย่างที่บอกไปครับ มันแต่ละตัวมันล้วนมีหน้าที่ของมันก็เหมือนนกเป็นเป็นตัวที่ทำให้เรารู้จักธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ
ก็อยากจะฝากพ่อแม่นะคะว่า จริงๆแล้วการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมันไม่จำเป็นแค่อยู่ในตำราเรียน มันอยู่ในรอบตัวเรา แล้วก็อยากให้ให้สังเกตลูก อย่าอย่าเหมือนกดดันลูกว่าจะต้องเรียนตรงนั้นเรียนตรงนี้ เด็กแต่ละคนนะคะมีความชอบที่แตกต่างกัน คือต้องคิดว่า คนที่จะตัดสินใจจะมีชีวิตเนี่ยคือเขา เราพ่อแม่เนี่ยเราก็แค่เป็นคนเดินตามข้างหลังเขา คอย support เขาว่าลูกเขาต้องการอะไร ความสนใจในทางด้านไหน เราต้องคอยดูลูกตัวตัวเองอะค่ะว่าชอบทางไหน แล้วก็สนับสนุนเขา อยู่กับเขา คือพ่อแม่เป็นเป็นครูที่ดีที่สุดของลูกค่ะอืม
คนก็อยากให้รักนกอะครับ อยากให้ช่วยดูแลธรรมชาติ อย่าให้มันหายไปเลยครับ เพราะว่ามันยังสำคัญต่อเราอยู่ครับ เพราะว่านก นกแต่ละตัวมันก็มีหน้าที่ของมันที่จะช่วยช่วยช่วยธรรมชาติไว้ครับ